เรื่องราวประวัติของพระเจ้าอโศกมหาราช โดยเน้นที่พระราชวงศ์และชีวิตในวัยเยาว์ของพระองค์ค่ะ พระเจ้าอโศกมหาราชเป็นบุตรของใคร พระเจ้าอโศกมหาราชทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพินทุสาร จักรพรรดิองค์ที่สองแห่งราชวงศ์มารยะ พระราชมารดา คือพระนางสุภัทรังคี หรือที่รู้จักในอีกพระนามว่า พระนางธรรมา พระอัยกา คือพระเจ้าจันทรกุปตะมรยะ ผู้ทรงก่อตั้งราชวงศ์มรยะอันเกรียงไกร และเป็นปฐมจักรพรรดิแห่งอินเดีย สถานะของพระราชมารดา พระนางสุภัทรังคีไม่ได้มีเชื้อสายกษัตริย์ แต่เป็นสตรีสามัญชน จากตระกูลพราหมณ์ ด้วยเหตุนี้เจ้าชายอโศกจึงไม่ทรงเป็นที่โปรดปรานของพระราชบิดามากเท่ากับพระโอรสองค์อื่น ที่ประสูติจากพระมเหสีที่มีสถานะสูงกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าชายสุสีมะ พระเชษฐาต่างมารดา ซึ่งเป็นรัชทายาทอันดับหนึ่ง ชีวิตในวัยเยาว์ของเจ้าชายอโศก เต็มไปด้วยการแข่งขัน การพิสูจน์ตนเอง และความขัดแย้ง ซึ่งหล่อหลอมให้พระองค์กลายเป็นนักรบ และนักปกครองที่เด็ดขาด เรื่องราวส่วนใหญ่มาจากตำนานทางพุทธศาสนา เช่น คัมภีร์อโศกาวทาน สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ลักษณะนิสัยและความทะเยอทะยาน เจ้าชายอโศก ทรงแสดงพระปรีชาสามารถด้านการทหารและความเฉลียวฉลาดมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์เป็นนักรบที่เก่งกาจ กล้าหาญและมีความทะเยอทะยานสูง แม้จะไม่ใช่พระโอรสองค์โปรดแต่พระองค์ก็มุ่งมั่นที่จะพิสูจน์คุณค่าของตนเอง ตามตำนานกล่าวว่าพระองค์มีผิวพรรณที่ไม่เรียบ งามนักประกอบกับพระอารมณ์ที่ร้อนและดุดัน ทำให้พระองค์ได้รับสมัญญานามว่า จันทาโศก ซึ่งแปลว่า อโศกผู้โหดเหี้ยม สอง การพิสูจน์ความสามารถในการปกครอง ผู้ว่าเมืองอุชเชนี พระเจ้าพินทุสารทรงเห็นแววความสามารถของเจ้าชายอโศก จึงทรงแต่งตั้งให้ไปเป็นอุปราช หรือผู้ว่าการ ที่เมืองอุชเชนี ซึ่งเป็นเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เจ้าชายอโศก ทรงปกครองได้อย่างยอดเยี่ยมยิ่งนัก ต่อมาเกิดกบฏขึ้นที่เมืองตักศิลา เจ้าชายสุสีมะพระเชษฐา ซึ่งเป็นผู้ว่าการอยู่ที่นั่น ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ พระเจ้าพินทุสารจึงมีรับสั่งให้เจ้าชายอโศกไปปราบปราม พระองค์สามารถระงับเหตุการณ์ได้อย่างรวดเร็วและเป็นที่ชื่นชมของประชาชน ทำให้ชื่อเสียงของพระองค์โดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีก และสร้างความอิจฉาให้กับเจ้าชายสุสีมะเป็นอย่างมาก สาม การต่อสู้แย่งชิงราชบัลลังก์ เมื่อพระเจ้าพินทุสารทรงพระประชวรหนักและใกล้สวรรคต สงครามชิงอำนาจระหว่างพี่น้องก็ปะทุขึ้น กลุ่มขุนนางที่นำโดยอำมาตย์ชื่อราชกุปได้ให้การสนับสนุนเจ้าชายอโศกอย่างเต็มที่ เพราะเล็งเห็นว่าพระองค์มีความสามารถในการปกครองมากกว่าเจ้าชายสุสีมะ ตามตำนานทางพุทธศาสนาที่เล่าขานกันอย่างกว้างขวางว่า เจ้าชายอโศกได้สังหารพระเชษฐา และพระอนุชารวม เก้าสิบเก้า พระองค์ เพื่อกำจัดเสี้ยนหนามและคู่แข่งทางการเมืองให้หมดสิ้น ก่อนจะขึ้นครองราชย์ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แม้ว่านักประวัติศาสตร์บางส่วน เชื่อว่าตัวเลข เก้าสิบเก้า อาจเป็นการกล่าวเกินจริง เพื่อเน้นย้ำถึงความโหดเหี้ยมของพระองค์ในอดีต ก่อนที่จะหันมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ชีวิตในวัยเยาว์ของพระเจ้าอโศกจึงเป็นบทพิสูจน์ของเจ้าชายที่ไม่ได้มาจากสายเลือดหลัก แต่ใช้ความสามารถและความเด็ดขาดกรุยทางสู่บัลลังก์แห่งจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์อินเดีย ก่อนที่ชีวิตของพระองค์จะพลิกผันไปตลอดกาลหลังสงครามกลิงคะ
โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ